โอ้ยพระอาทิตย์ทอแสง สวัสดีจ้า ยายพรคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้ว วันนี้ยายพรสิมาเฮ็ดอาหารฝรั่งเด้อค่ะ อาหารฝรั่ง จะอบมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งแครอทแล้วก็หอมใหญ่จะอบใส่นำกันนะจ๊ะ นี่ก็ อาจจะกินกับไก่นี่แหละค่ะ ไก่ อกไก่นะคะ จะทอดนะคะ จะพันเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็สิมาค่ะ นี่ละค่ะ โอเค มาเบิ่งกันค่ะ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยจ้ะ ขั้นตอนแรกเราก็สิหั่น หั่นมะเขือ เออ หั่นไอ้มันฝรั่ง หั่นมันฝรั่งเป็นชิ้นๆพี่น้อง อันแล้วแต่มักไผมักมันเนาะ ชิ้นน้อยชิ้นใหญ่แล้วแต่ ตามสบาย ตามสบาย ตาม อะไรนะ แล้วแต่คนชอบจ้ะ แต่ว่าชิ้นเท่ากันนะจ้ะ มันจั่งสิสุกพร้อมกันแหม จ้ะ เราก็หั่น หั่นทุกอย่าง หั่น หั่น หั่นร่วมกันนะจ้ะ หั่นห่อ เอ่อ อันอยากใส่ซุกินี่ก็ได้เด้อจ้ะ แต่ยายพรบ่มีซุกินี่ ใส่ซุกินี่นำก็แซ่บจ้ะ นี่ล่ะ เอ่อ มันฝรั่ง หอมใหญ่ แครอท เราก็หั่นหั่นนะจ้ะ ซุกินี่อร่อย มันจะหวาน ไอ้ ไอ้นี่แครอทมันก็หวาน น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อหวานแซ่บแหม เวลาเราอบแล้วอะนะ แครอทนี่มันหัวน้อย เราก็สิหั่น หั่นแค่ผ่าครึ่งจ้ะ คันแบบมันหัวน้อย อันนี้มันขนาดกลางเนาะ ที่ยายพรหั่นอยู่นี่ คันหัวน้อยนั่นเราก็แค่หั่นเป็นท่อนๆซื่อๆ บ่ต้องผ่าก็ได้ อันนี้เสร็จแล้วเราก็สิมาปรุงรสนะจ๊ะ ใส่เกลือ อัน น้า ไอ้ ไอ้น้ำมันมะกอก แล้วก็ผงอโรมา ผงอาริคาโน นี่ล่ะจ้ะ ใส่ทุกอย่าง ร่วมกันแล้วกะเอาพี่น้อง บ่มีสูตรดอก ยายพรก็กะกะเอา อย่าใส่หลายมันสิเค็ม ก็ใส่เรากะว่าพอดีอะนะ กะแล้วเราก็ อ่า คลุกให้มันเข้ากันจ้ะ คลุกคลุกให้เข้ากัน เราก็ไปเปิดเตาอบไว้แล้วเนาะจ้ะ ให้มันร้อนแล้ว เปิดเตาอบไว้ล่วงหน้าแล้ว มันร้อนแล้วนี่นะจ้ะ ยายพรเปิดไฟสองร้อยห้าสิบ อ่า เราสิอบประมาณสี่สิบนาทีเด้อจ้ะ มันก็แล้วแต่เตาอบเนาะพี่น้อง เตาอบบาง บางอันมันก็มีฮอดถึงสองร้อยเจ็ดสิบพู้นเดะ แต่ยายพรใช้สองร้อยห้าสิบ แล้วก็ใช้เวลาสี่สิบนาทีจ้ะ ช่วงระหว่างรอเราก็มาทอดไก่จ้ะ เราจะกินกับไก่ทอดเด้อจ้ะมื้อนี้ อันไก่นี่พันชีสค่ะข้างในอ่ะ ยัดใส่ชีส แซ่บอยู่แต่ยายพรนั่นเดี๋ยวมื้อหลังสิเฮ็ดคลิปอยู่มื้อนี้บ่ทันได้เฮ็ดจ้ะ สุกแล้วจ้า ได้เวลามันฝรั่งเราสุกแล้วนะคะ เนี่ยจ้าหน้าตาเป็นแนวนี้ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องแซ่บเด้เนี่ย แครอทน่ะหวาน แซ่บยายพรน่ะมักกินแครอทนี่แซ่บ พออบใส่กันกับมันนี่มันสิเข้ากันไหมพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ แซ่บ อร่อยอร่อยค่ะ ไก่เราก็ทอดสุกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาหั่นใส่จานเลยจ้ะบัดนี้ เสิร์ฟเลย ใส่ซอส ซอสเนี่ยคุณชายเพิ่นเฮ็ดซอส เป็นเป็นซอสสำเร็จรูปอะจ้ะที่เป็นซองอะเราเอาผสมกับวิปปิ้งครีมซื่อๆโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ยายพรก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ